ยุคนั้นคือยุคทองของปรัชญาในจีน หรือที่นักประวัติศาสตร์เรียกว่าร้อยสำนักความคิด Hundred Schools of Thought มีปรัชญาหลากหลายสำนักผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด ไม่ว่าจะเป็นขงจื้อ เต๋า หรือนิตินิยม ที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ แต่ละสำนักก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันไป แย่งกันนำเสนอหลักการบริหารบ้านเมือง ผู้ปกครองแต่ละแคว้นก็จ้างนักปรัชญาเหล่านี้มาเป็นที่ปรึกษา พวกเขาเหล่านี้นี่แหละครับ ที่มีอิทธิพลต่อทั้งกษัตริย์และประชาชนอย่างมหาศาล แต่ทุกอย่างก็ต้องมีจุดจบครับ ในปี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล จินซีฮ่องเต้ ซึ่งในตอนนั้นเป็นอ๋องแห่งแคว้นฉิน ก็ได้รวบรวมแผ่นดินจีนที่แตกแยกให้เป็นปึกแผ่น และสถาปนาตนเองเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีน ถือเป็นการรวมศูนย์อำนาจครั้งยิ่งใหญ่ แต่เป้าหมายของพระองค์ไม่ได้มีแค่นั้นครับ พระองค์มองว่าร้อยสำนักความคิดเหล่านี้เป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักร และอำนาจของพระองค์อย่างยิ่ง จินซีฮ่องเต้เชื่อว่า การเมืองจะสงบได้ก็ต่อเมื่อรัฐบาล ควบคุมแนวคิดทางปรัชญาได้ และสำหรับพระองค์แล้ว แนวคิดที่เหมาะสมที่สุดคือ นิตินิยม ทำไมต้องเป็นนิตินิยม หลายคนอาจจะสงสัย ปรัชญานิตินิยมนี้ บัญญัติหลักการโดยนักปรัชญาชื่อฮันเฟย ในยุคของจินซีฮ่องเต้ ซึ่งหลักการของนิตินิยมนั้น เรียกได้ว่าเป็น ขั้วตรงข้ามกับขงจื้อเลยทีเดียวครับ ถ้าขงจื้อมองว่ามนุษย์มีเมตตา มีคุณธรรม ควรปกครองด้วยการใช้คนดี มีปัญญา และกษัตริย์ควรฟังขุนนาง แต่นิตินิยมกลับมองว่า มนุษย์นั้นเห็นแก่ตัว ต้องปกครองด้วยกฎหมายที่เข้มงวด อำนาจที่ไร้ขีดจำกัด ต้องเป็นของกษัตริย์ ขุนนางมีหน้าที่แค่เชื่อฟัง และต้องมีบทลงโทษที่เด็ดขาด เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม เห็นไหมครับว่ามันแตกต่างกันสุดขั้ว และแน่นอนว่าแนวคิดแบบนิตินิยมนี้แหละครับ ที่ถูกใจจินซีฮ่องเต้เป็นอย่างมาก เพราะมันสอดคล้องกับความต้องการของพระองค์ ที่จะรวมอำนาจทั้งหมดไว้ที่ศูนย์กลาง และมีระบบกฎหมายที่เป็นมาตรฐาน แต่สำหรับเหล่าบัณฑิตแล้ว นี่คือสัญญาณหายนะ ความสนุกยังมีต่อนะ รับชมคลิปเต็มเรื่องนี้ที่ช่องได้เลยครับ